ครับสวัสดีครับผมประดิษฐ์ที่ดินแบ่งขายและบริการขุดโคกหนองนานะครับ วันนี้เราพามาดูนะครับที่ดินนะครับ แปลงสวยอีกแปลงหนึ่งครับซึ่ง แปลงนี้อยู่อำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เนื้อที่นะครับ4ไร่1งาน82ตารางวานะครับ ขายยกแปลงครับ ไร่ละ 290,000 บาทนะครับแปลงนี้นะครับ ทำเลนะครับห่างจากถนนลาดยางนะครับ ก็ ประมาณ200 เมตรนะครับ ด้านหน้าก็ครับติดคลองชลประทานนะครับ แล้วก็หมู่ ติดชุมชนนะครับ ชุมชนอาจจะอยู่ด้านหน้านะครับ ถ้าหน้าถนนก็ประมาณสัก200 เมตรนะครับ ถนนลาดยางนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาพามาดูที่ดินนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น ทิวนะครับ ทิวต้นตาลนะครับ ด้านหลังบรรยากาศ นะครับ ก็ ลมเย็นนี่นะครับ ก็ร่มรื่นนะครับแปลงนี้นะครับ ก็มีทั้งต้นไม้หลาย ๆ ชนิดนะครับ มีทั้งต้นประดู่มีทั้งต้นมะขามนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่ อันนี้เป็นต้นมะขามนะครับ แล้วก็ ข้างๆก็จะเป็นต้นสะเดานะครับ แล้วด้านหลังนะครับ เราขุดบ่อไว้ให้ท่านนะครับหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็นำดินนะครับ มาถมที่ปลูกบ้านนะครับ อันนี้เราถมมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ ซึ่งด้านล่างนะครับ เราเอาหน้าดินนะครับในนานะครับ ก็ถมไปประมาณสัก200กว่าเที่ยวนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านบนนะครับ ก็จะเป็นหน้าดินนะครับ ที่เหมาะสำหรับปลูกต้นไม้นะครับ เดี๋ยวเราพามาดูนะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ บริเวณ ที่ดินของเรานะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ปลูกบ้านนะครับทำถนนเล็ก ๆนะครับ เข้ามา อย่างที่ดินนะครับ แล้วก็ บรรยากาศรอบๆก็จะเป็นนะครับ ต้นไม้นะครับอันนู้นเป็นโรงงานทำ ผลไม้กระป๋องนะครับ ครับรอบๆก็จะเป็นต้นไม้นะครับ อันนี้เป็นต้นกลุ่มนะครับ ซึ่งต้นกลุ่มนี่ก็ เอาใบมา รับทานได้นะครับ แล้วด้านหลังก็จะเป็นต้นประดู่ขนาดใหญ่นะครับ ก็มีจำนวน3ต้นนะครับ ต้นประดู่แล้วก็ต้นสะเดาก็ เป็นสิบสิบต้นนะครับ แล้วก็ มีแนวต้นตาลนะครับ ต้นตาลก็คือ นะครับจะเป็นเขตนะครับ ด้านหลังจะเป็นคลองนะครับ คลองเล็ก ๆนะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นระบบคลองชลประทานนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็เขื่อนยังไม่ปล่อยน้ำมานะครับ ก็ยังไม่มีน้ำนะครับ แล้วก็บริเวณนะครับ ชายเขตก็จะเป็นแนวต้นตาลนะครับ ต้นตาลนี้ก็อยู่ตรงเขตพอดีนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นคลองเล็ก ๆ แล้วก็บ่อน้ำที่เราขุดไว้เพื่อเก็บน้ำนะครับ ใช้เวลาในหน้าแล้งนะครับเวลา ฝนไม่ตกนะครับ ก็เราวางท่อ น้ำเข้าไว้ให้แล้วนะครับ ก็มีต้นตาล โค้งๆนะครับโค้ง ริมน้ำนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นประดู่ ใหญ่นะครับ ขนาด2ต้นนะครับ แล้วก็ด้านโน้นอีก1ต้นนะครับ ต้นประดู่ก็เป็นไม้ที่มีมูลค่านะครับราคาแพงอยู่นะครับต้นประดู่ นะครับ มีขนาดก็ นี่ครับถือว่า ใหญ่พอสมควรนะครับ อันนี้ครับ จำนวน2ต้นครับต้นนี้อีก1ต้นนะครับ นะครับ ด้านหน้าก็เป็นเขตชุมชนนะครับ ชุมชนซึ่งไม่ไกลจากลาดยางนะครับ ลงลาดยางมาก็เลาะคลองมานะครับ200 เมตรครับ ก็จะถึงที่ดินนะครับ ที่ดินของเราที่ปรับตอนนี้ปรับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาหน้าดินปรับไปให้ทั้งหมดนะครับ ถ้าท่านใดนะครับ สนใจลองแวะเข้ามาชม ที่ดินเราได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามก่อนนะครับ ที่เบอร์ 098 ครับ 176 0200 ครับ แล้วก็ มีแปลงอุทัยนะครับ อีก1แปลงนะครับที่ จำนวน2ไร่นะครับ2ไร่ อันนี้วิวเขานะครับ แล้วก็ถ้าแปลงใหญ่ๆเลยนะครับ ก็อยู่อำเภอเดิมบางนะครับ มีอีกหลายแปลงนะครับ ถ้าท่านสนใจก็สอบถามได้ครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไรครับ ลองมาโทรมาสอบถามกันก่อนครับ ถ้าท่านใดนะครับ จะขุดโคกหนองนาก็ สามารถนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับกับ ทางเรานะครับ ซึ่งทางเราเป็น ผู้รับเหมาเองนะครับ ไม่ใช่เป็นนายหน้านะครับ ครับถ้าท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาชมได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ